เกิดอะไรขึ้นกับผู้เล่นแพร่ครับ
เกิดอะไรขึ้นกับแพ้
โอ้โห ได้แต่ยืนงงครับได้แต่ยืนงง เสิร์ฟสามแต้มของ ทางด้านท็อปรถถัง
มาแล้วเสื้อตะกร้อลีกรุ่น limited ปีนี้มาในโทนสีชมพูน้ำเงิน เนื้อผ้านุ่มสวมใส่สบาย สะกดทุกสายตาที่เดินผ่าน สไตล์ cool ๆแฟนคลับที่สนใจสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ ที่เพจเซปักตะกร้อหรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ รีบๆหน่อยนะจ๊ะ ของมีจำนวนจำกัด ใครได้สวมใส่ รับรองฮิตติดกระแสแน่
ขอแจ้งนะครับว่าหลังจากจบการแข่งขันเราจะสุ่มหาผู้โชคดีทั้งทาง Facebook และก็ทางช่อง YouTube โอ้โห
โอ้ย แล้วบีบหัวใจแล้วตอนนี้ สกอร์ของสุพรรณนำไปเป็น สิบเจ็ดต่อ สิบสี่ ครับ โดยเกมเสิร์ฟของท็อปรถถังณัฐเดชน้อยเจริญสอบไปลูกนี้เอาครับโอ้ยเรียบร้อย เป็นแต้มของสุพรรณครับ ถังณัฐเดชน้อยเจริญสอบไปลูกนี้เอาครับโอ้ยเรียบร้อย เป็นแต้มของสุพรรณครับ ดีดไปเป็น สิบแปดต่อ สิบสี่ แล้วครับ พิมพ์เข้ามาเลยครับ อย่าลืมนะครับ เอฟ ซี พิมพ์คำว่าสุพรรณชนะหรือแพ้ชนะนะฮะเราจะส่งผู้โชคดีนะครับ
เกิดอะไรขึ้นกับผู้เล่นแพร่ครับ
เกิดอะไรขึ้นกับแพ้
โอ้โห ได้แต่ยืนงงครับได้แต่ยืนงง เสิร์ฟสามแต้มของ ทางด้านท็อปรถถัง
ว่าที่แชมป์บ้านหรือเปล่าครับตอนนี้
โอ้โหสิบเก้าต่อสิบสี่แล้ว